โอเค ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ channel เกมกาวๆกันเช่นเคยครับ มาพบกับเกม morningmoonvillage ในส่วนของ การขายของในตลาดนะครับ สายฟรีจะขายของยังไง ขาย NFT ที่เราฟาร์มมาได้ยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ เว็บขาย NFT ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ จะเป็นเว็บนี้ครับ megaland นะครับ เขาจะ เป็นเว็บขายของสำหรับ Bitkub Blockchain นะครับ ก็จะมีของ morningmoonvillage เต็มเลยครับ ก็มีของ เอ็ม ยู ที ขายด้วย พับ จี ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอครับผม ก็เบื้องต้นก็ให้เรา กด Connect Wallet แล้วก็เลือกไปที่ตัว Bitkubnext ครับ ตัวนี้ครับ แล้วเขาก็จะเด้งหน้าต่างให้เรา confirm ครับ ก็ confirm ไปเนาะ ตรงนี้ถ้า Connect Wallet แล้วเราก็จะเห็นอ ของที่เรามีอยู่ ในตัว อ่ะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู ตรงนี้ผมมีน้ำผึ้งอยู่ประมาณสิบขวดเนาะ ตรงนี้ อ่า เนี่ยครับสิบขวด แล้วก็ผมมีแว่นตาตัวนี้ด้วยเนาะ มีถุงมือตัวนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่เนี่ยครับ ก็จะมี รายละเอียดต่างๆ มีสลัดที่ผมมีอยู่เนาะ ตรงนี้ ถ้าใคร มีเยอะก็ของก็จะเยอะนิดนึงเนาะ ตรงนี้เนี่ยครับ ก็จะมีถุงมือ เราสามารถตั้งขายได้เลย มีกล่องตัวนี้ด้วยเงี้ย มีแว่นตา สมมุติผมจะขายของทำยังไงอ่ะถ้าเรา connect wallet ก็อาจจะเด้ง รายละเอียดของของที่เรามีเนาะ ตรงนี้อ่ะสมมุติผมจะขายน้ำผึ้ง แล้วก็เราสามารถขายได้กี่สกุลตรงนี้ครับ มี Lumi มี ยู เอส ดี ที มี ครับ มี บี ที ซี มีแฟน เดี๋ยวผมขายเป็นหนึ่ง ครับลักกันครับ ตรงนี้เนาะ แล้วเขาจะบอกรายละเอียดว่า เขาจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการขายเนาะ ตรงนี้ผู้ขาย เวลาขายได้ก็จะโดนหักไปเท่านี้ แล้วก็เราจะได้รับอยู่ ศูนย์จุด เก้าสองห้า เนาะ ตรงนี้กด sell ครับ ตรงนี้แล้วก็ระบบก็จะให้เรายืนยันธุรกรรม โดยการใส่ password ของไอไอตัว Bitkubnext ของเราเนาะ ตรงนี้ ตัว MetaMask ก็เช่นกันนะครับ ก็ให้ผูก wallet เป็น MetaMask แต่ของผมใช้เป็นตัว Bitkubnext เนาะแล้วก็จะเด้งหน้าต่าง Success ตรงนี้นะครับ ก็ของเราก็จะถูกขายไปในระบบบล็อกเชนเรียบร้อย อันนี้คือ เลข token transfer ของเรานะครับ ตรงนี้เราทำการขาย NFT เนาะอ่าโอเค เราก็ เราสามารถดู อ่า item ที่เราขายได้อยู่ที่ on sale ตรงนี้อ่าเดี๋ยวขอ refresh หนึ่งรอบ มันอาจจะยังไม่โหลด โอเคเดี๋ยวผมขอมาหน้าต่างที่ on sale ปุ๊บเนี่ยครับก็จะขึ้นน้ำผึ้งที่ผมขายอยู่เนาะตรงนี้ อ่ะ น้ำผึ้งที่ผมขายอยู่ ผมขอย่อตัว เว็บแคมให้แป๊บนึงมันบังไปหน่อยโอเค อ่ะน้ำผึ้งที่ผมขายอยู่ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็หนึ่งครับเราสามารถกดเข้าไปถ้าสมมติเราจะ cancel ก็สามารถอ่า cancel ได้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวรอรอระบบโหลดแป๊บนึง ก็ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเพราะว่าอ่าระบบ Bitkub ของเขา อ่ายังยังรองรับ transaction ได้ไม่เยอะเนาะตรงนี้ก็สามารถกดตรงนี้เพื่ออ่า cancel ในการขายได้ตรงนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตลาดของเขาบ้างว่า ราคาตลาด เขาขายอะไรกันยังไงอ่ะกดไปที่ Marketplace ตรงนี้เนาะแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ morningmoonvillage สำหรับเกม Morning Moon โดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้ก็สามารถฟิลเตอร์ได้ว่าอ่า จะเอาสกุลอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถฟิลเตอร์ในส่วนของราคาได้ว่าจะเอาราคา เท่าไหร่ให้เขากรองมาให้เราเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอัปเดตล่าสุดของของตัวตลาดว่ามีคนมีใครขายอะไรยังไงบ้างเนาะสมมุติผม จะกด รังผึ้งตรงนี้สามารถกดดูรายละเอียดได้นะครับว่าเขาลงขายกี่โมงราคาเท่าไหร่ ตรงนี้เนาะ สามารถกดซื้อได้เลยตรงนี้ ถ้าเราจะซื้อเราสามารถกดตรงนี้ซื้อได้เลยครับแล้วเขาจะเด้งให้เรายืนยันธุรกรรมของ password หกตัวของ อ่า Bitkub Next ของเรานั่นเองครับเพื่อนๆแต่ผม ขอยังไม่ซื้อนะครับตัวนี้ cancel ไปก่อน โอเคมาที่ ตัวตลาดใหม่ตรงนี้เนี่ยราคาตลาดเราก็จะทราบได้ว่าอ่ะสมมุติเราจะขายเป็น Lumi รังผึ้งเขาขายกันเท่าไหร่ขายเป็นครับรังผึ้งเขาขายเป็นเท่าไหร่ซึ่งสินค้ายอดฮิตของช่วงนี้ก็น่าจะเป็นตัวน้ำผึ้งกับรังผึ้งนะครับ เพราะว่าเขาเอาไป craft ในส่วนของตัวนี้ครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเนาะ ตรงนี้ เราสามารถ craft ผ้าคลุมแล้วก็ธงในส่วนของตัว costume ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ็ม ยู ที อะครับ Miss Thailand นั่นเองครับตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้เนาะถ้าใคร craft ได้อาจจะมีราคาสูงเนาะซึ่ง การที่จะ craft ได้เราต้องมี shop ของเราเลเวลสามด้วยนะครับตัวนี้ครับแล้วก็ใครจะ craft ธงได้ก็จะมี shop level สองซึ่งของผมก็ใกล้ up แล้วซึ่ง การที่จะได้ค่าค่าประสบการณ์ตรงนี้ขึ้นเนี่ยทำยังไงเราต้อง craft พวกสามอันนี้ครับแล้วมันก็จะบวกให้เราครับตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งอันบวกแปดในการ craft ซุปมะเขือเทศนะครับแล้วก็ craft น้ำผึ้งใช้รังผึ้งสองอันก็สามารถ craft ได้ค่าประสบการณ์สิบเนาะตรงนี้ก็สามารถ craft ได้เลยยิ่ง craft เยอะก็หลอดเต็มก็จะ up level craft ของถัดไปได้นั่นเองครับตัวนี้เนาะ สำหรับชุด เอ็ม ยู ที ตัวนี้เนี่ย เขาต้องใช้ shop level สามนะครับ แล้วก็ใช้หินกับไม้ อ่า อย่างละเอ้ย หิน แล้วก็มะเขือเทศเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนเนาะ
มาถึงก็เอาแล้วนะ
กับหญ้านะครับ ตัวนี้กับหญ้า อยู่ อย่างละสี่ร้อยอันเนาะแล้วก็มะเขือเทศอยู่ประมาณร้อยอันครับ แล้วก็ตัวสลัดก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวสลัดอยู่สิบห้าอัน แล้วก็ใช้กล่องเป็นกล่องของตัวนี้ครับ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมให้ดู กล่อง สีน้ำเงินสำสำหรับ เปิดไอเทมอะครับ ตัวนี้ครับกล่อง Morning Moon เนาะถ้าใครไม่มีก็สามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้หรือว่าหาซื้อได้ที่ตลาดตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับราคาอยู่ที่สองร้อย Lumi เนาะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆดูที่ตลาดอาจจะได้ราคาถูกนะครับ มีใครอยากอาจจะอยากขายกล่องสีน้ำเงินก็ลองดูอาจจะถูกกว่าสองร้อย Lumi ก็ได้ครับผมก็ซื้อจากตลาดตรงนี้มาในราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบก็จะถูกกว่าในส่วนของ เอ็น พี ซี นั่นเองครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบ ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่าง เอ็น พี ซี แล้วก็ตัว ราคาตลาดเนาะโอเค แล้วสำหรับคราฟธงตัวเนี้ย ใช้ไม้แล้วก็ หญ้าเนาะ อย่างละสี่ร้อยอัน แล้วก็ใช้เป็น fruit salad ตัวนี้ แปดอันนะครับ แล้วก็ใช้กล่องกล่อง กล่องสีแดงครับหนึ่งอันแล้วก็ craft เนาะตัวนี้อาจจะเป็น rare item ในอนาคตซึ่งมันจะเป็นช่วงกิจกรรมนี้นะครับที่เขาสามารถให้เรา craft ได้นั่นเองครับ แต่ถ้าใครอยาก craft ในส่วนของตัวขวานอะไรพวกนี้ ก็สามารถ craft ได้ใน shop level สองเนาะซึ่งผมก็เดี๋ยวถ้าสมมติผมเลื่อนเลเวลผมจะมา craft แล้วก็อัดคลิปวิดีโอลง ให้กับเพื่อนๆอีกทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของฟาร์มนิดนึง ตัวนี้ผมทำการฟาร์มอยู่ที่ ยู เอส ดี ที ซึ่ง ได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าของตัว คัพเนาะตัวนี้ผมก็เลยโยกเงินมาฟาร์ม ตัวคัพได้แค่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตัว ยู เอส ดี ที จะได้เกือบเกือบสองร้อยตัวนี้ก็พิจารณากันให้ดีนะครับโอเค สำหรับสายฟรีนะครับก็แค่ออกไปหาของแล้วก็สามารถมาตั้งขายในตลาดได้เนาะถ้าโชคดีได้รังผึ้งก็ตีหน่อๆไปนะครับสอง Lumi อย่างเงี้ยครับประมาณนี้ ก็น่าจะตอนนี้ก็น่าจะสิบกว่าบาทนะครับ Lumi ก็ เกือบเกือบ สาม ศูนย์จุดสามดอลแล้วตัวนี้ครับก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้ก็เดี๋ยวผมขอออกอ่ะไปในป่าหนึ่งรอบให้เพื่อนๆดูเนาะ ตอนนี้ระบบค่อนข้างที่จะ เร็วนิดนึงนะครับ จากเมื่อวานก็ค่อนข้างวาร์ปช้ามากสำหรับสายฟรีก็สามารถเข้ามาหาของได้เนาะทีนี้ถ้าเจอในส่วนกล่อง เนี่ยครับ โอเคก็ทุบกล่องได้เนาะ เอาผลไม้อะไรพวกนี้ไปค้าของหรือว่าเอาไปขายในตลาดได้ ซึ่งราคาเขาก็ ตั้งอยู่ตลาดก็มีผลไม้ขายด้วยเนาะ ถ้าได้โชคดีหน่อยก็ได้รังผึ้งซึ่งราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ประมาณสิบ สิบกว่าบาทได้นะครับ โอเค ผมขอ กวาดต้นไม้ไปหนึ่งรอบ ปึ๊บ โชคไม่ดีเลยไม่มีรังผึ้งเลยครับเพื่อน โอเค อย่างนั้นก็มีกล่องเยอะหน่อยอ่ะ วิบางกล่องก็ใช้ energy เยอะนะครับอ่ะสำหรับค่าเริ่มแรกผมจะ ให้ดูในส่วนของการใช้ energy เนาะเราสามารถดูได้ที่ status ครับ ตรงนี้ถ้าเราทำการอ่า อีเวนต์หรือว่าทุบอะไรต่างๆเนี่ย อย่างเช่นไม้เนี่ยก็จะหมดในส่วนของ energy สี่นะครับ ตรงนี้สามารถดูได้เนาะไม้หินหญ้าอะไรต่างๆเนาะเก็บ ทุบกล่องอะไรต่างๆครับ แล้วก็ damage ตรงนี้ก็เป็น damage ที่ของเราที่ทุบเนาะถ้าสมมุติ damage ตรงนี้ยิ่งเยอะเราก็ทุบ ต้นไม้หรือทุบหินแตกไว อันนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของการใส่ขวานใส่อุปกรณ์ช่วยต่างๆเนาะเดี๋ยวถ้าผม craft ขวานได้ผมจะมาอัปเดตอีกทีว่า ใส่ขวานอะไรยังไงสามารถทุบหินทุบต้นไม้ได้ ดีกว่ากันเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตในส่วนของตัว NFT ของค่า stat ต่างๆ โอเค ก็ขอทุบนี่หน่อยเอาไม้ โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของตัว ตลาดซื้อขายเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอให้เนาะสำหรับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ในส่วนของ Channel เกมกาวๆให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดต เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ